สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รีวิวอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำวันนะคะ พบกับรถ SUV 7 ที่นั่ง ที่เป็นที่อยากจะจับจองของใครหลาย ๆ คนมากเลยบอกเลยว่าเจ้าคันนี้นอกจากที่จะหน้าตาหล่อเหลาแล้วเนี่ยยังมีความแข็งแกร่งแล้วก็บึกบึนด้วย วันนี้พบกับคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium 4 Wheel Drive ปี 2015 ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าท็อปสุดในรุ่นค่ะ 4 Wheel Drive แล้วก็เจ้าคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านแท้นะคะ เราไปรับมาจากบ้านลูกค้าเลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ การออกแบบดีไซน์ด้านหน้าก็เป็นแบบ Dynamic Shield ค่ะ แล้วก็เจ้าคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติอีกด้วยนะคะ 8 จังหวะเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ มีมาที่บอยรถบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะเจ้าคันนี้นะคะเขาก็มาในสี silver นะคะ เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ออกจะเป็นสีเทาที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ดูหรูหรามากๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้ากระจังนะคะ ก็มีการตัดสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับสีเงินเนาะแล้วก็ไฟหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลน bi LED ค่ะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาครบเลย ด้านหน้าเนี่ยก็มีเซ็นเซอร์หน้าถึง 6 จุดด้วยกันเลยค่ะ แล้วเจ้าคันนี้นะคะ ก็ยังมีกล้องรอบคันอีกด้วย มุมมองแบบ Bird Eye View เลยค่ะ ในส่วนของเจ้าคันนี้นะคะ ด้านข้างเนี่ยถือว่าบึกบึนแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆเลย เจ้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วค่ะ เป็นแม็กสี two-tone ปัดเงาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมยางมิชลิน ยางใหม่ค่ะ ยางปี 2020 เลยค่ะ บอกเลยว่าดอกยางยังอยู่ใช้งานได้ยาวๆ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็ตัดกรอบโครเมียมมานะคะ ให้ความรู้สึกหรูหราเลย แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวด้วย บริเวณกระจกมองข้างนะคะ ก็มี Blind Spot Monitor มาให้ด้วยค่ะ เวลารถเข้ามาใกล้นะคะ ก็จะสามารถส่งสัญญาณเตือนเราได้เลยค่ะ ด้านข้างเจ้าคันนี้นะคะ มีบันไดนะคะขึ้นรถมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการตัดนะคะช่วงล่างเนี่ยแถบล่างเนี่ยเป็นสีดำเงานะคะ สวยงามเลย มือจับประตูนะคะ ก็สามารถล็อกรถนะคะ แล้วก็ปลดล็อกรถได้ที่มือจับประตูเลยค่ะ ในส่วนของการตัดกรอบกระจกนะคะ ก็มีการตัดโครเมียมมาสวยงาม ด้านบนนะคะ มีกันสาดมาให้ตรงรุ่นปาเจโร่เลย แล้วก็มีราวหลังคาด้านบนมาด้วยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านบนเขาก็มีสปอยเลอร์มาให้นะคะ แล้วก็มือจับประตูท้ายนะคะ ตัดโครเมียมมาสวยงามเลย มีกล้องมองหลังมาให้ค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังมาให้อีก 6 จุดด้วยค่ะ พร้อมกับสัญลักษณ์ชื่อรุ่นเลยค่ะ PajeroSport แล้วก็ 4 Wheel Drive All Wheel Control นะคะ ด้านหลังเนี่ยก็สวยงามนะคะ ไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ แล้วก็เป็นเส้นตรงนะคะ ลากยาวมาถึงกันชนหลังแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของปาเจโร่มากๆค่ะ ด้านหลังนะคะ เมื่อเราเปิดขึ้นมาบอกเลยว่าค่อนข้างอเนกประสงค์ค่ะ เบาะของเขานะคะ แถวที่3เนี่ยสามารถพับลงไปได้แนวระนาบแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญจุของได้เยอะมากๆ ถ้าสมมุติว่าเรานั่งไม่ถึง 7 ที่นั่งนะคะ ด้านหลังเนี่ยเป็นเหมือนที่บรรทุกของดีๆเลยนะคะ สามารถใส่ลังใหญ่ๆได้2ลัง กระเป๋าเดินทางใบใหญ่สามารถวางได้เลยค่ะบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นช่องเก็บของต่างๆนะคะ แยกเป็นสัดส่วนมาให้เรานะคะ สามารถวางเครื่องมือได้ต่างๆเลยนะ เจ้าคันนี้ก็ถือว่าสวยงามมากสำหรับด้านหลังนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะนั่งนะคะ เราก็สามารถดึงเบาะขึ้นมาได้ปกติเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้แก้วพับให้ดูเนาะในส่วนของด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวร้อนเลย เพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมีแอร์ราวมาให้ถึง 3 ตอนเลยค่ะ นั่งอยู่ด้านหลังก็แน่นอนได้รับความเย็นเจี๊ยบแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้ ในส่วนของรถคันนี้นะคะ อย่างที่แก้วบอกไปว่าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ 8 จังหวะเขามาพร้อมกับพละกำลังถึง 181 แรงม้าเลยค่ะ แถมยังมีความแข็งแกร่งบึกบึนมากๆ หน้าตาอันหล่อเหลาของเจ้าปาเจโร่คันนี้นะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่แก้วรีวิวรถมาคันนี้เพิ่งเข้ามาคันแรกเหมือนกันนะคะ แล้วก็รีบนำมารีวิวให้ทุกคนชมเลย ใครที่กำลังมองหานะคะ รถ SUV 7 ที่นั่งสักหนึ่งคันก็อยากให้เข้ามาดูเจ้าคันนี้ที่บอยรถบ้านก่อนนะคะ ในส่วนของภายในเจ้าคันนี้นะคะ ระบบสตาร์ทของเขาก็เป็นระบบ Push Start ค่ะ โดยปุ่ม Start Stop Engine นะคะ จะอยู่บริเวณขวามือด้านหลังพวงมาลัยเลย ในส่วนของการตกแต่งของเจ้าคันนี้นะคะ บริเวณคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็มาในสี Piano Black เลยนะคะ แล้วก็มีการตัดสี Silver Metallic นะคะ หรือว่าสีเงิน metallic มานั่นเองนะคะ สวยๆ เพิ่มความหรูหราให้กับภายในตัวรถเลยค่ะ มาดูที่หน้าปัดเรือนไมล์ของแก้วกันก่อนเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ รถปี 2015 เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 104,700 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ตกเฉลี่ยใช้งานมาปีละประมาณ 20,000 กิโลนะคะ บอกเลยว่าใช้งานปกติเลย แล้วก็ค่อนไปทางน้อยด้วย เพราะว่ารถของเราเนี่ยเวลาเราใช้ขับขี่ต่อปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 กิโลต่อปีนะคะ เจ้าคันนี้ก็ถือว่าบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะใช้งานมาน้อย แล้วก็เจ้าคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมนะคะเขาเช็คศูนย์ทุกระยะด้วยนะคะ โดยคู่มือนะคะก็ยังมีติดรถมาให้เลย แล้วก็เราสามารถดูได้เลยนะคะ นี่เป็นคู่มือนะคะที่เขาเข้าศูนย์มานั่นเองค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมี Paddle Shift มาให้เราเนอะแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ บริเวณด้านขวาเนี่ยมี Cruise Control มาให้ด้วยเนื่องจากตัวนี้เป็นตัวท็อปนั่นเองก็จะมีฟังก์ชันมาค่อนข้างที่จะครบครันเลยค่ะ มาในส่วนจอสัมผัสของเรานะคะ ก็จะเป็นจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วค่ะ แล้วก็มีระบบ Navigator มาให้ด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้นะคะ กดค้นหาจุดปลายทางของเราได้เลยนะคะ แล้วก็เจ้าคันนี้เนี่ยสามารถดู map ได้ปกติเลยนะคะ ในส่วนของระบบให้ความบันเทิงเจ้าคันนี้นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ FM AM ได้เลยนะคะ USB สามารถเชื่อมต่อได้ค่ะ ก็มีมาให้ครบครันเลย ด้านล่างนะคะแอร์เจ้าคันนี้นะคะ เป็นแอร์แบบ Dual Zone ค่ะ ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะคะได้เลยนะคะ อุณหภูมิเราไม่เท่ากันนะคะนี่ สามารถปรับได้เลยค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีปุ่มนะคะ เปิดใช้ Blind Spot Monitor นะคะ บริเวณกระจกมองข้างของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็เกียร์คันนี้นะคะ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะอย่างที่แก้วบอก ด้านหลังเกียร์เนี่ยมีปุ่ม 4 wheel drive มาด้วยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็น 4 wheel drive นั่นเองก็จะมีโหมดนะคะ ปรับแยกได้เลยว่าเราจะใช้รถในสถานการณ์แบบไหนนะคะ ถนนขรุขระถนนลูกรังนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยต่างๆ ก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็บริเวณด้านหน้านะคะ โหมดตรงนี้นกก็จะมีโหมดที่ช่วยลงทางลาดชันนะคะ ต่างๆ มาให้เราใช้งาน ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะครบครันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเขาก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้เรา2ช่องนะคะ แล้วก็มีที่พักแขนมาให้เราด้วยค่ะ ในส่วนของเบาะเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพดีเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเบาะคู่หน้าของเขาเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ขึ้นลงนะคะ หรือว่าจะขยับบริเวณเบาะก็สามารถปรับได้เลยค่ะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ที่แก้วบอกไปว่าคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้นะคะ เมื่อเราเข้าเกียร์ R นะคะ ภาพก็จะฉายขึ้นมาบนนี้เลยนะคะ ด้านขวาเนี่ยเป็นภาพกล้องมองหลังของเรา ส่วนด้านซ้ายเนี่ยอย่างที่แกบอกว่าคันนี้เนี่ยมีกล้องรอบคันนะคะ มุมมองด้านซ้ายก็จะเป็นมุมมอง Bird Eye View ค่ะ มองลงมาด้านบนนั่นเองค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เจ้าคันนี้ยังมีแอร์แบ็กให้รอบคันเลยนะคะ พร้อมกับระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ค่ะ มีระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้ามาด้วยนะคะ สัญญาณเตือนไฟฉุกเฉินเวลาเบรกอัตโนมัตินะคะ ก็มีมาให้ แล้วก็มีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ ระบบช่วยลงทางลาดชันค่ะ และสุดท้ายนะคะ มีระบบรักษาการทรงตัวขณะลากจูงมาให้เราด้วยค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารเจ้าคันนี้นะคะ แก้วบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลย เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ ที่กำลังมองหารถ7ที่นั่งนะคะ ไว้เป็นรถอเนกประสงค์ใช้งานในครอบครัวนะคะ บริเวณด้านหลังเนี่ยก็มาในเบาะหนังสีดำนะคะ ทั้ง 3 แถวเลยนะคะ แล้วก็เบาะแถวที่2เนี่ยมีที่พักแขนตรงกลางมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับจอด้านบนเลยค่ะ จอด้านบนเนี่ยเป็นจอขนาด 9 นิ้วนะคะ เราสามารถเปิดการ์ตูนนะคะ ให้ลูกดูได้เลย หรือว่าจะเปิดหนังเปิดเพลงนะคะ สามารถเปิดใช้งานได้เลยค่ะ สำหรับราคาค่าตัว Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium 4 Wheel Drive ปี 2015 คันนี้นะคะ อยู่ที่ 875,000 บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยนะคะว่าถูกกว่าราคาออกห้างไปหลายแสนแน่นอน ลูกค้าเนี่ยประหยัดเงินในกระเป๋าแถมยังได้รถบ้านแท้ สภาพดีคุณภาพดีนะคะ ที่สำคัญยางใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันออปชันมาเต็มมากๆ การใช้งานเนี่ยถือว่าอเนกประสงค์และครบครันเลย ถ้าใครนะคะจะมองหารถ SUV 7 ที่นั่งไว้ใช้งานในครอบครัวสัก1คัน แก้วก็จะขอแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ เข้าใหม่ที่สำคัญเลขไมล์เนี่ยบอกเลยว่าน้อยด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่บอยรถบ้านได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอฝากเจ้าปาเจโร่คันนี้ไว้ด้วย อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดติดตามช่อง YouTube ของบอยรถบ้าน จะได้ไม่พลาดรีวิวรถเข้าใหม่สวยๆกันนะคะ สำหรับวันนี้แก้วต้องขอตัวลาไปก่อน มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ